ครับตอนนี้เราอยู่ทางเข้านะครับ งาน ไม้ดอกเชียงรายนะครับ ที่สวนตุงและโคมเนี่ยครับผมด้านนอกก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ แล้วก็ติดถนนคนเดินนะครับ ก็ตรงนี้ครับสวนตุงครับ ก็จะมีงานดอกไม้นะครับนี่ครับ งานดอกไม้เชียงรายดนตรีในสวนนะครับผม นี่ก็สัญลักษณ์เลยครับ เดินมานี่ เด็กๆนะครับ โอ้โหมีเซลฟี่ด้วยแต่งตัวด้วย แต่งหน้าด้วยเซลฟี่ ทุกอย่างเลยนะครับผม น่ารักดีครับผม ปุ๊กลุกปุ๊กลุกเลยดู นี่คือน้องคนนี้แม่ แบ๊วเลย โอเคนะครับ เราจะเดินเข้าไปในสวนนะครับผมนี่ครับ นี่คือทางเข้านะครับผม นี่ก็จัดถึงวันที่ 14 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวงาน ไม้ดอกเชียงรายนะครับ ที่สวนตุงและโคม ก็มาได้นะครับ เพราะว่าเขา จัดถึงวันที่ 14 นะครับ อันนี้ก็ ทางเข้ามานะครับ ก็จะมีเป็นซุ้มประตูตรงนี้นะครับ ด้านนอกเป็นถนนคนเดินนะครับผม คลึกครื้นนะครับ เชียงรายครับ การท่องเที่ยวฟื้นแล้วนะครับผม วันนี้ น่าจะมีเป็นศิลปินมานะครับ มาแสดงที่ ในสวนนี้นะครับ ไปดูก่อนว่า วันนี้ใครมาเอ่ยได้ดูก่อน 1 มกราผ่านไปแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 4สครับ ไหนสครับ ไม่รู้จักครับ ก็ น่าจะเป็นวงดนตรีนะครับ แต่
กูไปเฮ้ยติ
รู้สึกว่า
มันจะจ้า
ชื่อจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ เรามาดูด้านนี้ก่อนนะครับผมด้านนี้ ฝั่งนี้เป็นรูปวาดนะครับ เป็นรูปวาด นี่ก็มีที่ให้นั่งเล่นด้วยนะครับ ประดับประดาด้วยไฟนะครับมีต้นไม้ก็ สวยงามดีครับ ตรงนี้เป็นแจกันใหญ่ แจกันยักษ์ปีที่แล้วเป็นแก้วกาแฟครับ ปีนี้เป็นแจกัน ข้างนอกก็เสียงดนตรีคึกคืนครับ <laughs> น้องคนเดิน แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ทางฝั่งของสนามบินเก่าก็จะมีงานพ่อขุนด้วยนะครับงานนั้นก็ใหญ่นะฮะใหญ่มากนะครับผม เชียงรายดอกไม้งาม
นะครับต้องบอกว่ากิจกรรมบนสุดท้ายนะครับแต่ละเสานะครับทางท่านนายกอนันต์ชัยศรีสุพรรณมีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายครับตั้งใจให้การแสดงบนเวทีนะครับหรือว่าการแสดงของศิลปินครับเป็นการนำเสนอในส่วนของความสามารถ
ดอกไม้ก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับทางด้านของเวทีการแสดงนะครับ
นะครับที่หลากหลายของน้องๆเด็กและเยาวชนในจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงยังเป็นโอกาสได้ชมการแสดงครับของศิลปินอย่างใกล้ชิดภายในบรรยากาศสวนดอกไม้ที่สวยงามภายในงานเชียงรายดอกไม้งามในแต่ละปีด้วยครับ
ฝั่งนู้น นะฮะ อ๋อ การแสดงน้องก็แต่งตัวเป็นแมงกะเบอร์ครับ
หลังจากพระอาทิตย์ตกอากาศเริ่มเย็นแล้วสักครู่ยังอากาศร้อนอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเย็นเพื่อที่ต้อนรับศิลปินสำหรับค่ำคืนนี้แต่ก่อนถึงศิลปินนะครับเราจะมีการแสดง
อ๋อเวทีอยู่ฝั่งนี้นะครับ ปกติเวทีมันจะอยู่ทางนี้นะครับ ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วเวทีนะครับ
จากน้องๆอีก 2-3 โรงเรียนอีกนะ
2-3 โรงเรียนนะครับวันนี้ก็แน่นอนครับสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครเชียงราย
ยิ้มครับยิ้ม
ยิ้มเด็กๆครับยิ้มเลยลูก
ยิ้มเต็มที่
กดไลค์ไหมกดไลค์หน่อยไหม
กดไลค์กด love กดไลค์กด love หน่อยครับ
คุณครูเก่งนะครับต้องบอกว่าฝึกนักแสดงตัวเล็กๆครับและแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวผู้ปกครองยังไม่เสร็จ
โชว์ ท่านผู้ปกครองนะครับบันทึกภาพได้นะครับ
ยังถ่ายภาพไม่เรียบร้อย
อ๋อเพราะว่าเด็กๆนะครับพยายามมองหลายๆกล้องแล้วครับเพราะว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลพันนีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลพันนีนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับและอีกหนึ่งการแสดงครับต้องบอกว่าการแสดงชุดนี้มาจากสถานศึกษาใน
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดู
สังกัดเทศบาลนครเชียงราย
ทางด้านหน้าเวทีนะครับ
นะครับ
น้องๆตัวน้อยอยู่ระหว่างการรวมตัวแล้วก็แยกย้าย
ผู้ปกครองรับครับ
ผู้ปกครองมารับนะครับ
อันนี้คือด้านหลังนะครับ ดอกไม้ก็เริ่มจะ
อ๋อถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
มี
ถ่ายรูปเลย
เหี่ยวเฉามีตายบ้างเพราะว่าเขาจัดมาหลายวันแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะหลบมุมให้ครับ
เดี๋ยวผมดูให้ผู้ปกครองด้วยนะครับเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ งาน
ผู้ปกครองด้วยครับผู้ปกครองครับท่านผู้ปกครองที่มา
ดอกไม้งามเชียงรายนะครับก็จะเป็นลักษณะตุ๊กตา2ตัว 3 ตัวเนี่ย
นะครับเป็นกำลังใจให้น้องครับได้ครับเพราะว่า
ก็จะมี ดีดพิณดีดซึงกันประมาณนี้ครับ
เชื่อว่านะครับการแสดง
ซึงรู้จักซึงไหมครับ
นะครับเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ครับในเรื่องของการกล้าแสดงออกนะครับของ
ถูกต้องครับเวที
เนี่ย
น้องๆนะครับ
แห่งนี้ครับเป็นเวทีเชียงรายดอกไม้งามปีที่ 19 และทุกๆปีที่ผ่านมาเราเปิดเวทีกว้างสำหรับทุกโรงเรียนทุกสถานศึกษาในจังหวัดเชียงรายเข้ามาร่วมการแสดงให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ
โอ้อันนี้ มีหมอกด้วย อุโมงค์แห่งรัก
ครับต้องบอกว่านะครับวันนี้นะครับ สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายก็นำการแสดงมาครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับทั้งเทศบาล1ศรีเกิดและเทศบาล5เด่น5นะครับ
โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายมีทั้งสิ้น 8 แห่งนะครับ
ครับ
ตั้งแต่โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิดจนถึงโรงเรียนเทศบาล 8 บ้านใหม่นะครับผม
นะครับซึ่งถือว่าสถานศึกษาทั้ง8แห่งนะครับทางท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านนวชัยโยสุพนานีครับมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความเป็นเลิศในเรื่องของการศึกษาและกิจกรรมในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆนะครับในแต่ละแห่ง
สวยนะครับ
และนักเรียน8แห่งนะครับที่นี้
ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ไม่เหมือนครับ
เพราะว่านะครับ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยแซวบ่อยมากเลย
ทางด้านโน้นก็จะมี อีกนะครับมีอุโมงค์อีกนะ
นี้
แซวบ่อยมากเลยอยากให้โรงเรียน
ครับเพราะว่า
ครับ
เทศบาลนครเชียงรายเป็นเทศบาลเก้า
จุดตรงนี้นะเขาเรียกสวนตุงนี่นะครับเขาจะเป็นจุดที่เขา
จริงเหรอครับ
จัดงานดอกไม้งามนะครับ
เทศบาล9 นะครับ
แล้วก็ดนตรีในสวนทุกปีนะครับ
มาทุกครั้งก็พูดทุกครั้งเลย
ทุกปี
อ๋อนัยยะของเทศบาล9ก็คือมหาวิทยาลัยเทศบาลนครเชียงรายเป็นสถานศึกษาของผู้สูงอายุครับก็เลยนับหนึ่งกันไปได้ลง
เขาก็จะเริ่มจัด ประมาณ ต้นเดือนมกรานะครับการสิ้นสุดนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้มีประสบการณ์สูงสุดนะครับ
แล้วแต่ จะสิ้นสุดตอนไหน ก็แล้วแต่ผู้จัดนะครับไม่ได้มีกำหนดเวลาอะไรนะครับผม
สูงวัยสร้างเมืองครับก็แน่นอนครับ ก็จะมีทางกระทรวงศักดิ์ศรีสกุลเนี่ยแหละครับเป็น
เชียงรายเนี่ยเขาจะมี งานดอกไม้อยู่2 ที่นะครับ
แกนนำหลักใช่ไหม
แกนนำครับเพราะว่าแกนนำในระบบการบริหารจัดการผู้สูงอายุต้องบอกว่า
ที่หนึ่งอยู่นอกเมืองครับอยู่ติดน้ำโขงฝั่งโน้นนะครับ ตอนนั้นหมดไปนานนะครับ
นะครับต้องมีกระบวนการนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าส่วนนี้เป็นการ
จบไปนานแล้ว ก็ เปิดพร้อมๆกันกับที่นี่นะครับ แต่ว่าที่นี่ยัง
แก้ไขปัญหาผู้สูงอายุนะครับ
ไม่หมดนะครับยังไม่หมดเวลานะครับ
ในเขตเทศบาลนครเชียงรายโดยเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ก็ยังสามารถที่จะ
นายกวันชัยโกศลธนาท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายนะครับมีความมุ่งหวังว่าผู้สูงวัยทุกท่าน
ให้ คน มาเที่ยวได้อยู่นะครับผม โอ้โห
จะเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง
ครับ
นะครับจะเปลี่ยนโซเชียลให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูแลลูกหลานลูกหลานดูแลกันได้นะครับ
ครับ ต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อเนื่องเลยเป็นผลผลิตของเทศบาลนครเชียงรายนะครับ
นะครับ เป็นผลผลิตของเทศบาลนครเชียงรายต้องบอกว่าในแต่ละวันครับในส่วนของการจัดงานนะครับพ่อขุนเมงรายมหาราชและงานกาชาดนะครับปีนี้ก็จะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายไปแสดงนะครับที่
มีรถไฟด้วย ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไป
บูธนิทรรศการ
ยืนตรงหน้าเวทีสักแป๊บหนึ่งครับ
นะครับวันนี้ยกการแสดงมาให้ชมแบบใกล้ๆ
ก็จัดอย่างสวยเลย
นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราขอส่งต่อความสุขนะครับให้กับการแสดงนะครับจากโรงเรียนเทศบาล1ศรีเกตครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
大家好，欢迎各位来到2023年西来花卉节。我们三人来自西达市一小时学校，非常荣幸能作为今天的主持人。我们学校在1924年4月18日成立，今年已成立98年了。
再过2年就满100周年了。新来市一小一直以来都是专注中文和英文的教学。除此之外，这些年以来，我们学校还获得了朱拉隆功大学示范学校小学部的教学计划，以汉文和数学为主的教学计划，这能证明新来市一小的教学一直往上进步。我很自豪能在这里学习，除了学习方面，还有通过表演作为中国语、中英语言交流工具，让大家更加能看到学生的另方面的实力。在此特别鸣谢新来市市长万ชัยจงสุธานามณี先生。